ครับกลับเข้ามากับเบรกสุดท้ายนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายนะครับก็ช่วงนี้เราเปิดโอกาสนะครับให้ท่านผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่สงสัยนะครับทางด้านกฎหมายได้พูดคุยกับทางทนายในรายการของเรานะครับวันนี้ดร.พัฒนานะครับนะครับนั้นก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหนังสือของท่านอาจารย์นิดนึงนะครับหนังสือสองเล่มนี้ท่านอาจารย์ก็อยากจะให้เหมือนยาสามัญประจำบ้านนะครับก็อยากจะให้ไว้เป็นกฎหมายนะครับกฎหมายแพ่งนะครับเป็นคำเขียนที่อ่านง่ายๆนะครับถ้าท่านมีหนังสือเล่มสีเหลืองเนี่ยต่อไปก็ โทรเข้ามาถามในรายการก็จะจะเข้าใจมากขึ้นนะครับบางทีอธิบายไปแล้วทั้งทนายอธิบายไปหรือว่าพิธีกรได้อธิบายไปเนี่ยอาจจะสงสัยอยู่นะครับก็ซื้อหนังสือนี้นะครับเก็บไว้นะครับส่วนเล่มใหญ่เนี่ยก็เป็นหนังสือเกี่ยวถ้าใครชอบเรื่องเกี่ยวกับ การเมืองการปกครองหรือว่าประวัติศาสตร์ไทยนะครับเป็นหนังสือที่น่าอ่านมากนะครับทั้งสองเล่มเนี่ยผมก็อ่านละนะครับเป็นหนังสือที่ดีมากสองเล่มนี่ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับก็ก็แนะนำนะครับแนะนำให้ให้เก็บไว้แล้วก็เป็นหนังสือหรือเป็นของฝากในช่วงปีใหม่เทศกาลต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับฝากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอ่านสนุกครับเล่มนี้ผมอ่านเล่มใหญ่เนี่ยผมอ่านถึงตีสามนะครับท่านดร
ครับ
ผมอ่านอ่านเรื่อยๆอ่านไปอ่านมาแล้วเห็นเล่มใหญ่ผมไม่ไหวนะหนังสือมันใหญ่มากไม่อยากอ่านอ่านไปอ่านมาไปอ่านที่เชียงรายฮะนอนอ่านวางไม่ลง สนุกมาก
อ่า
นะเห็นหมดเลยว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไงเป็นไงแล้วเวลามาอ่านอ่านถือเล่มนี้เสร็จปั๊บเนี่ยมามาอ่านเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเมืองหรือหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการเมืองเนี่ยเข้าใจมากขึ้น
ครับ
นะครับเรื่องการปฏิวัติการทำรัฐประหารเอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าข่าวด่วนๆเลยที่อียิปต์
ครับ
ใช่ไหมฮะที่อียิปต์นี่มีการ ประท้วงเขาเรียกรัฐประหารนะฮะแต่ทหารเขาบอกเขาไม่ได้รัฐประหารนะฮะ
ครับ
ทหารเนี่ยคือประชาชนเนี่ยเรียกร้องให้มีการขับไล่ประธานาธิบดีนะครับที่เปลี่ยนจาก คนเก่านี่บัลลักอะไรโอบามาอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะครับเพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วนี่เองแล้วก็เปลี่ยนเข้ามาใหม่นะครับเปลี่ยนมาปีห้าห้านี่เองแล้วเปลี่ยนเข้ามาใหม่ปีห้าหกเนี่ยก็ขับไล่ออกนะครับประชาชนเห็นว่าผมว่าน่าจะแบบเยอะมากนะ
ครับ ก็ คือแสดงว่าออกมาโดยกลุ่มประชาชนก่อน
ประชาชนครับ
เหมือนเหมือนคล้ายๆเมืองไทยของเราอะตอนนี้ถ้าใครทหารไปปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยประชาชนเขาไม่ค่อยยอมรับ
ครับ อืม
ไม่ยอมรับถ้าเกิดประชาชนออกมาก่อนแล้วทหาร เห็นว่าเหตุการณ์มันใกล้จะสุกงอมแล้วก็ไม่ต้องทหารต้องเข้ามาเป็นแบ็คและจัดการเด็ดขาดรู้สึกว่ามันสุกงอมแล้วก็เกิดความชอบธรรม
โดยชอบธรรม สุกงอมนะครับ อ๋อ
มันจะเกิดขึ้นในประเทศที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเผด็จการนั้น
อืม
เผด็จการในในเผด็จการนี้ไม่ใช่ว่ามาจากการปฏิวัติอย่างเดียว
ครับ
อาจจะว่าในประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยซึ่งมีเนื้อหา คือลักษณะว่าเช่นประเทศไทยวันนั้นเถอะ
ครับ
ประเทศที่ยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่ที่มั่นคงอะไรพวกนี้
มีสายเข้าเดี๋ยวเรามาต่อครับเดี๋ยวเรามาต่อครับเชิญครับเชิญครับ
นะครับเชิญครับ ครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณอะไรครับ
ผมอยากถามหน่อยที่ว่าเรื่องกฎหมายที่ต่อเป็นพระเยานี่มันเรื่องนี้เนี่ยมันยังไม่ไม่เข้าใจเลยว่าที่
ขอขอโทษนะครับเดี๋ยวคุณคุณอะไรจากคุณอะไรจากที่ไหนครับขออนุญาตขออนุญาตทราบชื่อก่อนนะครับ
อ่าผมนี่เป็นลูกชายผมแล้วชื่อลูกชายผมชื่อชื่อนายพรมชัยสมครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพองชัยสมครับ
ชื่ออะไรนะ
พอพันแล้วงองูแล้วก็อ่าโสสลา
อ๋อพงษ์นะครับคุณ
โส
พง
พงษ์นะครับคุณพงษ์จากจังหวัดอะไรครับคุณพงษ์ครับ
สีสองโสสี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับสงสัยเรื่องไหนครับ
เพชรบูรณ์
ที่ตำบลอำเภอเขาโพธิ์ตำบลเข็ดน้อยบ้านเข็ดน้อยครับ
ครับ ครับเชิญเชิญครับเชิญปรึกษาปัญหากับทนายเลยครับ
ผมอยากปรึกษากับทนายว่าเรื่องนี้ก็คือว่าตรงที่สงกรานต์นี่ลูกสาวเขามาที่บ้านผมนี่เขาก็ได้ชวนไปเที่ยวใช่ไหมก็ได้ชวนไปเที่ยวกันเขาพอใจไปเที่ยวก็ไปหมดมอเตอร์ไซค์ไปไม่ถึงยี่สิบนาทีพอดีไปถึงที่ประมาณสักกิโลกว่าแล้วก็ไม่ไม่อยากไม่ไม่ไปที่บ้านเขาแล้วก็ถ้าไม่ไปก็กลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวก็กลับบ้านกลับมาถึงที่บ้านแล้วพอดีลูกชายไม่ได้เอาลงแล้วมันก็กระโดดลง กระโดดลงลงมาแล้วก็บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆแล้วก็เขาอ้างว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วก็เขาว่าเป็น ท่านผู้เยาว์ คดีพรากผู้เยาว์แล้วทีนี้ลูกชายผมก็อยู่ที่ ลูกชายผมก็อยู่ที่คุกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ล้วงอะไรไม่ทันได้ทำอะไรกับลูกสาวเขาเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ผมอยากศึกษาเขาทำไงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตทบทวนหน่อยนะผมขออนุญาตทบทวนหน่อยนะผมฟังแล้วผมยังงงก็คือว่าลูกชายลูกลูกชายของคุณพงษ์เนี่ยนะครับขับมอเตอร์ไซค์พาผู้หญิงเนี่ยไปที่บ้านเขา
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับไปที่บ้านเขาแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ใช่ไปไม่ใช่ไปที่บ้านเขานะ
ไปไหนครับ
เพราะว่าพาว่าบอกว่าจะพาไปเที่ยวที่บ้านอื่นบอกว่าไปก็ไปนะมาพอดีไปถึงที่
อ๋อจะพาไปเที่ยวที่บ้านอื่นนะครับครับ
ประมาณสักกิโลกว่าแล้วบอกว่าจะไปที่บ้านเมื่อนั้นไป ไปไหมบอกว่าเออยังไม่ไม่ไป
ครับ ครับ
ลูกชายบอกว่าถ้าไม่ไปก็กลับ
ครับ
พอดีมันก็กลับก็กลับมาพอดีกลับมาถึงที่บ้านเราไม่ได้เลี้ยวมาเข้ามาที่ซอยที่เข้าในบ้าน
ครับ ครับ
พอดีจะไปถึงที่ตลาดของเขาแล้วเป็นลูกสาวคนนี้ก็กระโดดกระโดดลงกระโดดมอเตอร์ไซค์ลงอ่ะ แล้วก็ถูกบาดเจ็บเล็กน้อยที่ขานี่เล็กน้อยแล้วพอดีเขาเขาเขามาตั้งข้อหาว่าเป็นพรากผู้เยาว์
ครับก็พอพอจับประเด็นได้แบบคร่าวๆนะครับคุณพงษ์ครับ
อืม
ครับ
ก็คิดว่า
แล้วเดี๋ยวนี้คนเดียวเขาไป
มัน
ไม่รู้เขาไปให้ตำรวจเขียนสำนวนยังไงไปถึงที่นู่นไปถึงที่อัยการแล้วเขาว่าเป็นพรากผู้เยาว์แล้วเขาให้อยู่ที่คุกเราให้จะมาให้มาขึ้นศาลพอดีลูกชายไม่ได้ล้วนไม่ได้ทำอะไรให้ลูกสาวเขาเลยเพราะไม่ไม่เคยรู้จักกันก็ขึ้นมารู้ที่ตรงที่สงกรานต์มาเจอกันนะครับ
อ่าอ่าครับคุณพงษ์ครับ
บอกว่าไปเที่ยวไหมบอกว่าไปก็ไปนั่น
ครับครับ
ครับคุณพงษ์ครับเดี๋ยวคุณพงษ์คุณ
ก็ไปด้วยกันนะ
อันนั้นก็
พงษ์ครับเดี๋ยวคุณพงษ์ฟังฟังฟังทางทนายให้คำปรึกษานะครับ
ครับ
ลองฟังดูนะครับ
คือคือคือความผิดพลาดผู้เยาว์นะครับถึงแม้ไม่ทำอะไรก็ตามแต่ว่าไม่ใช่เป็นความผิดต่อเด็กเป็นความผิดต่อผู้ปกครองในการพรากผู้เยาว์นะกฎหมายว่ามีเหตุไม่สมควรไม่มีเหตุสมควรที่จะพาเด็กไปเนี่ยก็ถือเป็นการพรากผู้เยาว์พรากไปจากอกพ่อแม่จากบิดามารดานี่แหละพรากไปจากบิดามารดาโดยไม่มีเหตุอันสมควรเนี่ยเขาอาจจะไปนัดรับกันที่ไหนหรือไปโดยที่ว่าการที่เด็กกระโดดลงระหว่างทางเนี่ยมันก็มีความไม่ชอบมาพากลตำรวจอาจจะดูตรงนี้
ครับ
ว่ามันอาจจะไปทำมิดีมิร้าย กำลังจะพาไปถึงแม้ไม่ทำอะไรเด็กอาจเขาขณะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปอาจมีการพูดคุยหรือว่าผู้หญิงอาจจะผิดสังเกตกระโดดลงก่อนหรือถ้าทางไปไม่ได้พาไปตามที่ตกลงกันไว้เนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
มันอาจจะมีเหตุไม่สมควรอยู่แล้วก็อาจจะพาไปเพื่อการอนาจารหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวตอนตอนนี้การกระทำความผิดเรื่องอนาจารหรือข่มขืนยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าการที่พาไปเด็กไปโดยไม่เหตุสมควรเนี่ย
ครับ
ความผิดต่อผู้ปกครองเนี่ยตรงเนี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องดูคุณก็ต้องต่อสู้ให้ดีนะครับ
อืม
ให้ปากให้การต่อพนักงานสอบสวนให้ดีก็แล้วกันนะครับว่า ว่าคุณไม่ได้มีเจตนาที่จะพาแล้วก็ไปรับเด็กที่บ้านอะไรพวกนี้นะ
ครับ
ก็เคยไปด้วยกันก่อนแต่นี่เด็กไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับดูว่ามีเหตุสมควรหรือเปล่าที่เอาไปเนี่ยนะครับเขาก็ต้องดู
ครับ
นะฮะต้องดูอีกทีคุณต้องเล่ารายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ การการที่คุณยิ่งพูดไปพูดไปในข้อเท็จจริงเริ่มปรากฏหรือว่าซอหรือว่าในทางข้อเท็จจริงที่นำไป เกี่ยวข้องหรือมีส่วนในการกระทำความผิดได้ ถ้ายังไงคุณโทรมาหลังรายการแล้วกันนะ นะครับ
ครับอันนี้ก็คือว่าจะปรึกษาหน่อยนึงก็ทำนายเพราะว่ามันไม่ได้รวมไม่ได้ทำเราก็รู้ว่ามันผิดพาเขาไปแล้วก็ต้องผิดแต่ว่าการปราบนี่จะปราบเท่าไหร่หรือว่าการที่เขาจะ
ครับ
ตั้งเป็นข้อหาเนี่ยมันเป็นภาพผู้เยาว์มันก็มันไม่ได้รู้ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเขาก็ไปอย่างนี้ก็คือว่าผิดแต่ว่ามันผมอยาก
ข้อนั้นแหละผมบอก
ปรึกษากับทำนายว่าจับแก้ยังไงปัญหานี้จะไปปรึกษากับ
ผมบอกแล้ว
ตัว
ครับครับครับ
ที่
ไม่ต้อง
ขึ้นศาลจะว่ายังไงก็ว่าตามไปคนเป็นจริงนี่แหละ
ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ พาพาเขา โดยเหตุไม่ไม่มีเหตุสมควรพาเขาไปออกจากพ่อแม่เขาไปเนี่ย ก็เป็นความผิดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปทำความผิดเรื่องอนาจารข่มขืนก็อาจจะมีความผิดอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้เรื่องพรากผู้เยาว์เนี่ยเขาต้องสู้ในเรื่องประเด็นนี้ไปเรื่องอื่นมันยังไม่ถึงขั้นนะฮะที่ตำรวจตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์เนี่ยคุณต้องสู้ประเด็นในประเด็นนี้ไป ว่ามีเหตุสมควรที่จะพาเด็กออกไปหรือเปล่าลูกของคุณเนี่ยนะครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับ
ครับ
ครับอืมก็หมายถึงว่าแค่แค่พาไปเนี่ยมีเจตนาเนี่ยนะครับ <coughs> มีเจตนานี้ก็ถือว่ามีความผิดแล้ว
พ่อแม่ไม่ได้รับรู้แล้วก็เด็ก
อืม
ถ้าเข้าออกที่บ้านบ่อยๆอะไรก็อีกเรื่องนึงครับเข้าไปมาไปมามามาหาสู่ตลอดนี่ไม่รู้เป็นใครเนี่ย
ครับ ครับ ครับอันนี้เด็กที่พรากผู้เยาว์นี้ต้องอายุต่ำกว่าเท่าไหร่ขึ้นมาครับ
นะครับ เด็กมันก็ตั้งสิบห้าปี
สิบห้าปีลงมานะครับถือว่าถ้าเกิดเราพาเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยไปเนี่ยนะครับโดยพรากจากพ่อแม่ไปเนี่ยถือว่าเป็นพรากผู้เยาว์ได้
ครับ ครับ
นะครับแต่ไม่ได้ทำอนาจาร นะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า แต่ว่าถ้าหากว่าเด็กมันเรื่องของอนาจารนะเด็กมันสิบแปดปีมันมีขั้นของอายุอยู่ซึ่งเป็นรายละเอียดเยอะสิบห้าปีสิบแปดปีเนี่ย
ครับ ครับครับ
เวลามันคงไม่ทันที่จะคุยในรายการได้
ครับ อ่าฮะอันนั้น
นะครับ
<coughs> สุดท้ายครับเหลือเวลานิดหน่อยอยากให้ท่านดรฝากอะไรไว้กับท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับ
ครับ ก็ผมคิดว่าการการคนที่มาปรึกษาในรายการนะครับก็เป็นบุคคลที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นท่านก็ ก็สามารถที่จะมาปรึกษาในรายการได้แต่บางครั้งเราเชื่อว่ามีทั้งเรื่องของความถูกต้อง และความไม่ถูกต้องปนกันอยู่แล้วก็ข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยคนที่มาปรึกษาก็มักจะมีข้อต่อสู้
ครับ
ทั้งๆบางครั้งอาจจะเป็นการกระทำความผิดก็ได้ หรือไม่เป็นการกระทำความผิดก็ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น รายละเอียดบางครั้งเราอาจจะคุยผ่านรายการทั้งหมดไม่ได้
ครับ
นะครับถ้าถ้าจะสู้ก็ดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่ามาปรึกษาแบบว่าเป็นเรื่องทั่วๆไปก็คงจะได้อยู่ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรเราจะให้รายละเอียดต้องการความกระจ่างเนี่ยต้องโทรมาคุยปรึกษาเพิ่มเติม
ครับ
อีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อทราบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมเราจะให้คำตอบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ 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 เราจะปิดเบรกด้วยคลิปไหมครับ <coughs> นะครับ โอเคครับนะครับก็ก็ ก็ขอบคุณเรื่องสปอนเซอร์นะครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับปตทนะครับพลังงานที่ยั่งยืนนะครับ นะครับ แล้วก็ นะครับขอบคุณแฟนผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ นะครับวันนี้เราทั้งสองท่านนะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สวัสดีครับ